TOYOTA
อ่า
TOYOTA ไมตี้
ที่พรบสี่หกเก้า
โอ้รถตัวนี้เต็มเต็มงามๆนี่มีขอกนะครับ สีสวยๆ
ได้ได้
รถใช้งานอยู่ตัวไหน
บ่บ่บ่ได้ขี่รถใช่ไหม
รถบริขี่โดนเสื้อ
เมียมันบ่เห็นแต่แอร์คันนี้นะ
บ่เย็นแต่แอร์
ครับ
เครื่องดี
เมียไปเมียไปสอบแอร์ขายเลยซื้อรีโวเลย
เออขายเลย
เออซื้อรีโวเลย
เออขายซื้อรีโวแล้ว อ้าวโอ้รถเป็นงามอยู่ครับ
งามเลย
ต่อได้เด้อต่อได้
ต่อได้ราคาต่อรองเลย
ต่อได้ต่อรองได้เปิดไว้อยู่ที่เจ็ดหมื่นบาทครับ ต่อได้ต่อได้
ราคาต่อรองไหนครับ
ต่อรองได้ต่อรองได้ เอาเปิดเบิ้งห้อง เครื่องให้เบิ้งนะครับ
พรบสี่หกเก้า
ภาษีพร้อมครบ ราคานี้ราคาเปิดต่อรองได้ ราคานี้ราคาเปิดต่อรองได้ สีมันเก็บมาใหม่งามๆแล้วตอนนั้น
สีเก็บมาตั้งหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
เราพอได้ใส่จนเราพอ
พอได้ใส่
สามสี่ปี
โอ้ เครื่องนิ่งๆบ่ไอบ่ดันเนาะ
สภาพปกติครับ
สภาพปกติพวงมาลัย
พร้อมใช้งาน
power
power แบตพร้อมแบตดีอย่างดี
อื ม แบตดีอย่างดี แกะตึม
ดำไม่ดำแค่ตึมเลย
ลุยเลยขี่กลับทางไกลสบาย
ระวัง
แอร์บ่เย็นซื่อๆโอเค
แอร์ไม่เห็นเสื้อ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่เจ็ดหมื่นบาท เจ็ดหมื่นบาทเจ็ดหมื่นบาทอ่าสนใจยังไงเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับที่ตั้งเราอยู่ที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี อ่า ก็มาฝากพวกเราเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับเดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้เบิ่งบ้างนะ อ่ะลองตามด้วยเครื่องดีป่ะเบิ่งผ่าน เนี่ยติดง่ายอยู่นะครับ
เอ๊ะ น่ะ บ่อยบ่ดันอ่ะบ่ไอบ่ดัน บ่ได้ดับ
เครื่องเงียบ เงียบเครื่องเงียบ
ใครเป็นเจ้าของอู่เนี่ย ถามรู้เรื่องเหรอ ผมว่าไงครับมี ผู้ร้องครับ คนดูแลครับ
เออ
แกมันอยู่ครับ คนหยอด ขายยางครับ อ๋อรับจำนำรถไถ่ถอนรถยึดครับ เอ่อ คือ ขายหมดครับ
เอา สนใจยังไงเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับมอเธอใต้คลิปเลย
เหมาได้เหมาได้เหมาสามคันสี่คันได้เลย
มาเหมายกไปเลยนะตอนนี้พร้อมที่จะขายแล้ว
ห้องห้อง
พร้อมที่จะขาย
รถน้ำแข็งกันขาย ห้อนห้อนช่วงนี้ห้อน
ฮะ
รถน้ำแข็งกันขาย
รถน้ำแข็งก็ขาย จัดไป
ห้อนช่วงนี้ห้อน
อ้าวช่วงนี้ก็มาเลยนะครับที่ตั้งเราอยู่ที่อำเภอน้ำโสมนะครับ
ร้อนร้อนมันอยู่ตรงนี้
จังหวัดอุดรธานีเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับโอเคขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับโอเคครับ